ตอนนี้เราก็อยู่ในงานบ้านและสวนแฟร์ จัดที่ไบเทคนะ ตอนนี้เราเข้ามาถึงโซน ต้นไม้ นี่ เห็นไหมสวยไหมตรงนี้ต้นไม้ มั่งคั่ง เนี่ยต้นเล็กๆน่ารัก โอเค นี่มีต้นอะไรสนมังกร ลำซำ โอเคเราไปทางนี้ก่อน ซอยใหญ่ก่อน นี่ ต้นฟอร์จูลากา นี่ดอกกุหลาบ นี่กุหลาบ อู้โซนนี้สวยอ่ะ มีต้นไม้แปลกๆเยอะเลยไม่เคยเห็น
อาบีอาบี
ต้นอะไรเอ่ย
เนี่ยอันเนี้ยตัดออกได้หมดเลย
นี่ต้นสนอะไรเอ่ย มันคือสนอะไรอ่ะทำไมมีดอกสวยจังเลยอ่ะ หรอ นี่สนอะไรอ่ะทำไมมีดอกเหลืองๆอย่างนี้ด้วย ไม่จับนะเราไม่จับของเรา
ไฟมั้ง
นี่ดอกแก้วเหมือนหน้าบ้านเรา โอเค นี่ต้นอะไร ต้นมันมะลิเหรอ เนี่ยต้นไม้แคะพวกนี้สวย
อยากได้ต้นกระบองเพชรเนี่ย
ฮะ อ๋อมาดูแคนตัสแคนตัสไม่แพงนะ40 บาท ไม่นิ้วจิ้มนะครับ
แหลมนี้ด้วยนะ มาดูไม่มีหนามเลย
มันเป็นนุ่มๆหนามมันไม่แหลม ใช่ไหม
นี่ล่ะ
อันนั้นหนามแหลมหน่อยมีหลายแบบ
นี่ล่ะ อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ แหลมไหมอ่ะ
เออ รูปทรงมันแปลกเนาะ
ทรงมันเหมือนสัตว์ประหลาดเลย
อันนี้เหมือนมะเฟืองเลย
จริง
ดอกไม้สวยเลยตรงนี้
สวยสวยสวย
มีผึ้งด้วยใช่ ผึ้งเห็นไหม
แต่ไม่เห็นมีตัวผึ้งเลยอ่ะ
ฮะ
แต่ไม่เห็นมีตัว
เขาออกหมดแล้วครับ
เอาออกยังไงเหรอ
ดูได้นะดูได้เข้าไปดูสิ ไม่จับนะดูเฉยๆลูก มันก็ โอ้ยังมีชีวิตอยู่
อันเนี้ย
เด็กนั้นมันไปไหนอ่ะ
มันไม่มี
โหด้านหลังนี้ก็จะเป็นโซนอาหาร ขายเครื่องประดับ ในงานก็จะมีแบบแม่และเด็กอยู่ด้วยนะข้างในนี้เป็นบ้านแม่และเด็ก
อะไรนะ
จะมีงานแม่และเด็ก จัดคู่กันนี่ตรงนี้นี่ต้นไม้สวยๆ
แสดงว่าไม่มีหรอก
วันนี้เราจะเจอไหมต้นเขาเรียกอะไรหม้อข้าวหม้อแกงลิงอ่ะที่มันกินแมลง
แสดงว่าเขามาแก่
สวยเนาะ
แต่มันก็กินแมลง
ใช่เหรอใช่ไหมหม้อข้าวหม้อแกงลิงหรือเปล่า นะใช่ไหม ใช่ใช่ใช่มันจะปิดข้างบนปุ๊บ
ไหนอ่ะ
นี่ไง
ไหน
เห็นไหมใช่ด้วย ที่เราเห็นแล้วนี่เนี่ยมันจะมีฝาปิดนะเห็นไหมมันเปิดฝาไว้อยู่ก็จะกินแมลง
แล้วผมเห็น
เนี่ยพืชกินแมลงซาร่าซีเนีย
แล้วผมเห็นน้ำอะไรใสๆอยู่ในตัวมันด้วย
หรอ
มันคือน้ำลาย
แย่
หรอ ซากุระโกะ
อันนี้สวยอ่ะ
สวยข้างบนนี้ก็สวย โอ้ต้นเท่าไหร่อ่ะ อันนี้ต้นอะไรต้น
900 900
เขากวางตั้งเหมื
หาฟังนะ
อนอันนั้นเลยอ่ะเนี่ยเหมือนกวางมูสอ่ะเขากวางมูสใช่ไหม
300เอง
300
300เอง นี่ต้นละ 1,000 ต้นนี้500เห็นไหมนี่
อันนี้500
ต้นซาลาซิเนีย
แต่นี่ยังถูกกว่าเยอะเลย
หรอเท่าไหร่400มันยังเล็กอยู่ไง ต้นนี้800
อันนี้900
ใช่มันเป็นแบบดอกใหญ่
อันนั้น1,000แล้วก็เดี๋ยวก็
อ่ะถอยหลังมาไปดูบูธอื่นต่อ
เราไปค่ะ
เนี่ยสวนนี้สวยจังเลยน่ะ
งับได้กัน
ลิททึน
ต้นที่มันงับได้เขาเรียกว่าอะไรนะ ต้นที่มันงับได้อะ
ต้นกาบหอยแครง
ดอกไม้อะไรอะราคาถูกจัง
ช่วยกันดูถ้ามีต้นกาบหอยแครงอาจจะซื้อกลับบ้านนะวันเนี้ย
เหมือนไม่มี
คิดว่าน่าจะมีนะน่าจะมีอยู่ โอ้นี่ไงสวยจังเลยเรนโบว์เฟิร์น
ถ้าเกิดต้นไม้ก็ต้องมีเรา ดอกบัว
อันนี้ถ้าจำไม่ผิดเขาเรียกว่ากุหลาบหินหรือเปล่า
แต่ทำไม
สนเลมอน
นี่ต้นอะไรอ่ะ
อันนี้มันกระถาง แปลกๆแล้วก็มีต้นอะไรล่ะ
กระถางอะไรน่ากลัวจังเลย
ต้นอะไรอ่ะ เหมือนถั่วเลยอ่ะ
สวยที่สุด
เขามีกระถางบ้านด้วย เนี่ย มันแบบว่าด้วยมีแบบกวางด้วย
ตรงนี้หอมหอม ดอกแก้วเหรอเหมือนที่บ้านเลย เห็นไหมเนี่ย ต้นดอกแก้ว อ่ะ เราเลี้ยวเข้าซอยนี้ซอยนี้เรายังไม่ได้ดูซอยนี้จะดูดิมันมีต้นกาบหอยแครงไหม สวยจังเลยอ่ะ สวยเนาะ วันนี้องุ่นต้นองุ่นว่า แบ็ค โอปอ นี่ไงมีลูกอยู่จริงๆด้วย โอเค
อันนี้ก็น่าสนใจนะหนึ่งช่างองุ่นอ่ะ ให้เราปลูกต้นองุ่นเองก็ฟรีสิ
นี่ต้นมะขามนะ เอาไปดัด
แล้วก็เจอต้นไม้ที่สูงต้อง
ดูสิพายนัปเปิลหรือเปล่า
ใช่ โอ้สับปะรด
โอ้โหสับปะรดสามดาว
เดินไปทางนี้
นี่ไงสับปะรด
รถมันสีแดงหมด
เฟิร์น
พ่อทำไมสับปะรดมันสีแดงกันแบบนั้นล่ะ
มันมีหลายพันลูกมันมีหลายพัน
มันมีหลายพันเลย
ต้อง
แล้วมันสีแดงมันกินได้ไหม
ไม่แน่ใจนะบางพันธุ์กินไม่ได้ประดับอย่างเดียวเป็นไม้ประดับ
กินได้กินได้
บางพันกินไม่ได้ต้องกินแล้วตาย
เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายเข้าซอยนี้ไป โอ้นี่
เราแค่ไปดูแทนค่ะ หรือเปล่า
นี่มันคืออะไร
ต้นมีขน
คืออะไรเอ่ย
ไม่รู้สิ
มาลูกมา
อันนี้เขาราคาจริงราคาสินค้าต้นใหญ่นะคุณพี่ ราคาต้นคุ้มนะต้นใหญ่
โอ้ยตัวนี้ มันมีดอกออกมาแบบนี้ด้วย โอ้ตัวนี้สวยโอลิฟ
โอ้นี่ รัก
ต้นมะกอกจอมหวดในแฮร์รี่พอตเตอร์นั่นน่ะ แพงมากเลย
แต่แฮร์รี่พอตเตอร์คืออะไรหรอ
วนมาทางนี้ก่อน นี่ก็จะมี ของตกแต่งบ้าน มีบูธที่ขายบ้านสร้างบ้าน มีเครื่องใช้ไฟฟ้าโซนนี้ คอนโด มาในทางนี้ดีกว่าครับว่าตรงนี้จะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าเดี๋ยวเราจะไปหาโซนที่เป็นแบบต้นไม้ บ้านและต้นไม้ โซน ขายบ้านและคอนโด โซน มีโซนอาหาร มีเก้าอี้นวดด้วย ฟินฟิน โซนอาหาร โซนนี้ก็จะเป็น เหมือนแบบเป็นรถบ้าน ใช่แคมปิ้ง สวยงาม Eco House ตรงนี้ขายเสื้อผ้า Explorer ไหนอะ เดินไป ตรงนี้เป็นข้าวของเครื่องใช้ เสื้อผ้า
แบบเรามีกระเป๋าใหญ่แล้วก็เอากระเป๋าใบน้อยใส่ไป